สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดู Everest ตัวนี้เป็นตัวเทนนะครับ 1392 ณ ปัจจุบันนะครับ รถคันนี้นะครับใส่เป็นชุดแต่งทรงสุลต่านนะครับ โหลด 2 นิ้ว แล้วก็ทำช่วงล่างใหม่ใส่โช้คอัพ แล้วก็เปลี่ยนแม็กกับยางใหม่ด้วยนะครับ นี่เขาเรียกว่าจัดชุดใหญ่แบบ full option เลยนะครับ แล้วก็ใส่สเกิร์ตรอบคันด้วย รอบคันเป็นยังไง เดี๋ยวกุ้งพาไปดูรอบคันก่อนนะครับ ได้เห็นรอบคันไปแล้วใช่ไหมครับ สวยลงตัวขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวกุ้งมาบอกว่าชุดแต่งนะครับ แต่ละจุดเนี่ยคืออะไรบ้างแล้วแต่งอะไรไปบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ กระจังหน้าตัวนี้ถอดของเดิมที่เป็นโลโก้วงรีออกนะครับ แล้วใส่ฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบนี้เข้าไปเลยนะครับ อยากได้ two-tone หรือว่าสีล้วนระบุมาได้ อันนี้สีล้วนนะครับดำล้วนหมดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านบนก็จะมีไฟ 3 จุดให้ด้วยนะครับ ไฟ 3 จุดก็สามารถระบุสีมาได้นะครับ อยากได้สีอะไร ไฟ 3 จุดก็จะมีให้เลือก 2 สี สีเหลืองแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับสำหรับตัวไฟ 3 จุดที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตัวเทนนะครับ ไฟหน้ารถเนี่ยมาเป็นแบบไฟเขาเรียกว่า LED นะครับ เป็นไฟ LED Daytime Running Light มาด้วยตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แต่ว่าทำไมมันดูดำๆครับ มันดูไม่สว่าง ใช่ครับ คันนี้ดูไม่สว่าง เพราะว่าเราใส่ฟิล์ม wrap เข้าไปนะครับ เป็นสีออก charcoal นั่นเองนะครับ นี่นะครับ เป็นไงฮะ ดูดุดันขึ้นใช่ไหมครับ สไตล์ของลูกค้าคันนี้อยากได้ความดุดันครับ ครอบไฟหน้านะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยทำสีด้วยนะครอบไฟหน้าจริงๆเนี่ยจากโรงงานเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน อันนี้เราทำให้เป็นสีดำเงานะครับ นี่ตัดกับชุดแต่งที่เป็นสีดำเงาเห็นไหมฮะดูสวยแล้วก็ดูโดดเด่นขึ้นนะครับ ชุดวิกเตอร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เนาะจริง ๆ สีของวิกเตอร์มันจะเป็นสีไม่ใช่สีดำเงาแบบนี้นะครับ สีเนี่ยลูกค้าระบุมาว่าอยากได้ดำเงาเราก็แต่งให้นะครับเป็นสีดำเงา อันนี้ทำสีจากโรงงานเลยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งชายล่างจริง ๆ ก็ตัวนี้จะเป็นสีออกบรอนทองนะครับ นี่ก็คือทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีระบุคำว่าวิกเตอร์มาก็คือตามเขาเรียกว่าตามยี่ห้อของชุดแต่งนั่นเองนี่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกด้านหน้ามีให้นะครับสำหรับตัว เทนนะครับก็คือออปชันเนี่ยมีครบพร้อมใช้งานอยู่แล้วเนาะอย่างที่กุ้งเคยรีวิวไปสเปคของตัวเทนนะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากทราบแบบละเอียดเลยเดี๋ยวกุ้งขึ้น contact ไว้ด้านบน สามารถไปดูใน playlist ของกุ้งได้นะครับ กุ้งรีวิวไว้แล้วสำหรับตัวเทนนะ แต่ว่าน่าจะเป็นเมื่อช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆนะครับอาจจะเป็น 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าสเปคยังเหมือนเดิมนะดูได้เลยนะครับสำหรับตัวสเปครถของ Everest นะครับนี่ด้านหน้าลงตัวประมาณนี้เลยเห็นไหมครับดูสวยงามเลยสำหรับตัวด้านหน้าชอบใช่ไหมฮะด้านหน้าลูกค้าหลายคนชอบแบบนี้มากเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้คิ้วล้อเห็นไหมครับ3นิ้วดำเงา อันนี้ไม่ใช่ชุดแต่งนะ อันนี้มาจากเดิมๆจากโรงงานนะครับ โรงงานมาเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้อยู่แล้วนี่ก็ดูสวยเลยนะครับสำหรับตัวคิ้วล้อ ถัดจากตัวคิ้วล้อลงมาดูที่แม็กยางกันดีกว่าเนี่ยครับจริงๆเนี่ยล้อแม็กของโรงงานเดิมๆของตัว Everest 10 นะครับจะอยู่ที่เป็นขอบ 18 นะเป็นยาง highway terrain หรือว่าเป็นยาง HT เน้นวิ่งทางเรียบหรือว่าถนนดำเป็นหลักนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งยังไงก็ on-road ได้และออฟโรดได้นะครับเป็นยางของโตโยนะครับ Open Country ตัวฮิตเลยนะครับ AT3 นะครับนี่ AT3 นะครับดอกยางค่อนข้างใหญ่กว่าตัว HT เยอะเลยนะครับแต่เสียงก็ไม่ดังนะตัวนี้ไม่ดังเหมือนตัว RT นะเสียงจะ soft กว่าตัว RT RT ดอกจะใหญ่กว่านี้แล้วก็เป็นร่องที่สวยกว่านี้แต่เสียงจะดังกว่านี้มากเลยนะครับแล้วก็แม็กนะครับตัวนี้เป็นขนาด 20 นิ้วเลยนะครับแม็ก 20 นิ้ว off 0นะครับตัวนี้ off 0เนี่ยก็คือมันจะไม่แม็กมันจะไม่แม็กกับยางครับถ้าเกิดเราใส่ off 0มันจะไม่ล้นออกมาเยอะถ้าค่าติดลบเยอะๆมันจะยื่นออกมานะครับสำหรับตัวแม็กยางล้นไม่ล้นใครชอบแบบไหนก็ลองพิจารณาดูในเรื่องของ offset ละกันนะครับตัวนี้เป็นดำเงาเนาะเป็นล้อแม็กของเวกนะครับตัวนี้น้ำหนักเบานะครับเป็นฟอร์ดถ้าจำไม่ผิดเป็น VFS 01นะครับน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็มีความแข็งแรงตัวนี้นะครับสำหรับล้อแม็กของเวกนะครับเปลี่ยนล้อแม็กให้แล้วนะครับก็มีนี่เห็นไหมครับ เบรกนะครับปั๊มเบรกเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับก็เปลี่ยนทั้งจานเบรกให้นะครับจานเบรกเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนเป็นตัวขนาดใหญ่เลยนะครับทำให้เบรกดีขึ้นนั่นเองแล้วก็ปั๊มเบรกก็เปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้เป็นพาราเมล่านะครับผ้าเบรกของตัวที่เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็จานหน้าเนี่ยเป็นขนาด405นะครับด้านหลังเนี่ย380นะครับด้านหน้า6 pot ด้านหลัง4 pot นะครับตัวนี้เปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ยมันดูเต็มเลยใช่ไหมครับเนี่ยมันจะไม่ดูแบบ ล้นๆหรือว่าโล่งๆอันนี้คือดูแบบเต็มซุ้มเลยนะครับทำให้ระยะเบรกเนี่ยสั้นลงแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการเบรกเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวช่วงล่างที่ทำใหม่ไปเซตสุลต่านก็จะจัดมาประมาณนี้รถจะดูต่ำลงนิดนึงใช่ไหมฮะเพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนในเรื่องของตัวช่วงล่างใหม่ด้วยก็คือเซตโหลดลงนะครับตัวนี้โหลดลง2นิ้วนะครับพอโหลดลง2นิ้วเนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนก็คือจะมีด้านในนะครับก็จะเป็นปีกนกนะครับปีกนกตัวนี้เป็นของ Profender แล้วก็โช้คเป็นของ Profender นะครับโช้คด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ OEM 2.5 นะครับด้านหลังเป็น Piggyback นะครับแล้วก็ปรับได้8ระดับแล้วก็ใส่ตัว ลูกหมากกันโคลงด้วยสำหรับตัวนี้เซ็ตจบนะครับสำหรับชุดช่วงล่างแบบสุลต่านที่กุ้งพาดูก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Everest 10 คันนี้ แก้มข้างนะครับตัวนี้เห็นไหมครับไม่มีตัวอักษรระบุคำว่า Everest แล้วบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นมาตรฐานใหม่ยูโร5นะครับนี่เป็นรถมาตรฐานใหม่ยูโร5นะด้านข้างของตัวรถนะครับทรงก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ของแต่งที่อยู่ด้านข้างติดตั้งเพิ่มเติมไปก็คือตัวนี้ครับเบ้ารองมือจับกันรอยนั่นเองทำเป็นสีดำเงาให้ด้วยปกติเบ้ารองมือจับถ้าไม่ระบุให้ทำสีได้เป็นสีดำด้านนะอันนี้ทำเป็นสีดำเงาราวหลังคาตัวเทนที่อยู่ด้านบนเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับนี่เป็นสีดำอยู่แล้วนะครับเบ้ารองมือจับติดให้ครบทั้ง4ด้านนะครับนี่ ด้านหลังนะครับตัวแม็กกับยางเนี่ยเหมือนกับตัวด้านหน้าอย่างที่กุ้งบอกไป แต่ว่าจานเบรกของตัวนี้ด้านหลังเนี่ยจะเล็กกว่านะครับแล้วก็ตัวปั๊มเบรกด้านหลังเป็น4 pot นะครับจานด้านหลังเนี่ย305 แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้มาด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวปั๊มเบรกที่เปลี่ยนใหม่ไปเนาะท่อนะครับเปลี่ยนใหม่ให้นะครับนี่เป็นท่อของ HKS นะครับจะออกเป็นคู่ด้านขวาด้านเดียวแบบนี้ก็ได้ หรือซ้าย 1 ท่อขวา 1 ท่อก็ระบุมาได้เลยนะครับสำหรับตัวท่อชุดแต่งสูทนะครับสำหรับเซตสุลต่านก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสเกิร์ตด้านหลังเห็นไหมครับทำเป็นสีดำเงาเหมือนกันด้วย แล้วก็ตรงนี้ปกติเป็นสีเงินนะอันนี้ก็คือทำเป็นสีดำนะครับเหมือนกันกับตัวชุดแต่งทั้งหมดเลย เน้นโทนดำเป็นดำเงานะครับ ไฟท้ายนะครับ อันนี้เห็นไหมครับดูดุดันขึ้นเลย เพราะว่าตัวนี้เรา wrap ฟิล์มเป็นสี charcoal เพิ่มให้เหมือนกับตัวไฟหน้าเลย แล้วก็ตัวไฟท้ายของตัวรถนะครับ จริง ๆ ตัวเนี้ยไฟท้ายอะครับมันจะไม่ใช่ตัว LED แบบนี้นะครับนี่จะไม่ใช่ LED แบบนี้ ไฟท้ายของตัวเทนจะไม่มีตัวหนังสือหรือว่าอะไรเลยก็คือจะดูเรียบๆแต่อันเนี้ยเราเปลี่ยนคาดไฟท้ายหรือว่าเปลี่ยนไฟท้ายให้ทั้งหมดเลย เป็นเหมือนตัวท็อปเลยนะครับนี่เป็นไงสวยงามไหมครับ มีไฟขีดๆเหมือน LED Daytime Running Light มีภาษาอังกฤษติดคำว่า Everest ที่อยู่ด้านในด้วย ดูสวยงามดูโดดเด่นขึ้นเยอะเลย ด้านท้ายของตัวรถ 1,392,000 บาทก็รอได้นะครับสำหรับตัว Everest ที่เราแต่งให้ไปนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า Everest 10 ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าใช่ไหมครับ เป็นฝาท้ายธรรมดา แต่ตัวนี้เราเปลี่ยนให้เป็นนี่ครับ เดี๋ยวกดให้ดูฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวฝาท้ายไฟฟ้าออปชันที่เราติดตั้งเพิ่มขึ้นไปให้กับตัวเทนหล่อขนาดนี้เลยนะครับผมกดปุ๊บก็ปิดได้เลยสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้า ใช้งานง่ายสะดวกสบายเป็นไงฮะชอบไหมฮะแต่งประมาณนี้ ลืมบอกไปว่าฝาท้ายไฟฟ้าที่เราใส่เพิ่มไปนะครับ นอกจากเปิดเป็นไฟฟ้าได้แล้วก็ยังได้ออปชันของ kick sensor มาด้วยนะครับ เดี๋ยวกุ้งลองเตะให้ดูนะครับนี่ก็เตะไปเลยแบบนี้นะครับนี่ครับ ง่ายและสะดวกสบายขึ้นเยอะเลย 1392 Everest 10 ไม่มีใช่ไหมครับ แต่อันนี้เราจัดให้ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ภายในของตัวรถนะครับ ก็นี่เลยครับ ได้เบาะหนังมาแล้วได้เบรกมือไฟฟ้า ได้ที่ชาร์จไร้สายนะครับ ได้เรื่องของตัวโหมดการขับขี่มาให้ 4 โหมด มี auto start stop มาด้วย มีระบบป้องกันรถลื่นไถลหรือว่าระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถ ESP นะครับ มีมาให้ครบหมดเลยนะครับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายที่อัปเกรดขึ้นมานะครับ ตัวนี้มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือว่า Cruise Control มาให้ด้วยนั่นเองสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าปัดดิจิตอลเนี่ยครับตัวกลางนะครับก็ขนาด 8 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวจอกลางตรงนี้เป็นหน้าจอขนาด 10.1 นิ้ว อย่างที่บอกไปรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ครบหมดเลย ของแต่งที่เพิ่มไปอีกรายการหนึ่งก็คือ Ambient Light นะครับ เดี๋ยวกุ้งขึ้นแทรกคลิปให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นไฟที่วิ่งในห้องโดยสารนั่นเอง เวลาตอนกลางคืนเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกหนึ่งระดับสำหรับ Everest 10 คันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจอยากได้ Everest ไปแต่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามของ ฟอร์ด นะครับไปแต่งเซ็ตโหลดแบบคันนี้หรือว่าทรงสุลต่านยอดฮิตนะครับ เบอร์โทรกุ้งอยู่ด้านล่างนะครับ หรือว่าจะเม้นไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ